เอาละครับสวัสดีครับผมแบงค์คนเดิมนะครับหลังจากห่างหายกันไปพอสมควรวันนี้เรามารีวิวร้านอีกแล้วที่สีลมสาย2ร้านโกแลนด์วันนี้ผมมาดึกหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ยุ่งนิดนึงนะฮะแล้วก็วันนี้จะมารีวิวร้านนี้พิเศษตรงที่ว่า24ชั่วโมง24ชั่วโมงไงคือก็เปิด24ชั่วโมงนะแต่ก็คือ ตู้เนี่ยอาจจะปิดไว้คุณต้องมาเปิดไฟอะไรเล่นเองเดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศในร้านนิดนึงก่อนจะเข้าไปเล่นเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่า
นี่นะครับบรรยากาศภายในร้านนะครับเราก็แพ็คคู่กันมา2คนนี่บรรยากาศในร้าน
วันนี้มาสองคนนะนี่ บรรยากาศในร้านนะผม
นี่
นะครับอยู่นอกร้านมีคนมีลูกค้าอยู่นะผม
อันนี้ดึกแล้วนะอันนี้ประมาณนี่ผมให้ดูนี่
ไหนไหน
4 ทุ่มกว่าแล้ว 4 ทุ่มกว่าแล้วแต่ก็คนก็ยังคึกคักนะ
4 ทุ่มกว่าแล้ว นี่ครับผม
เดี๋ยวเราตามเข้ามาดูในร้านดีกว่า
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านว่ามีตู้อะไรบ้าง
มาตามมา เอาละฮะเราก็มาแล้วนะเมื่อกี้เราแลกเหรียญมาแล้วเอาเหรียญเรานี่เราแลกเหรียญไว้พี่เอ
ให้ดูตู้ก่อน
ที่นี่โมเดลเยอะมาพามาดูตู้นี่นะครับคิตตี้ เอ้ยนี่มันก็มีทุกตู้มีทุกร้านนะ
จากนี้เป็นตู้
นี่
ลาก
ตู้ลากอันนี้ตู้โมเดล คีบกล่องหนึ่งอันนี้คีบกล่องหนึ่งคือ1แต้มข้างหลังนี่คือจำนวนแต้มที่เขามีเนี่ยอันนี้คือคุณต้องคีบลง4ครั้งถึงจะได้ นู่นอะ
สี่แต้มที่สี่แต้มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
วันพีซนู่นอะ ใช่ใช่
ก็คือที่ได้สี่กอง
อันเนี้ย เป็นแบบสะกิดนะสะกิดแล้วดึงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยสะกิดแล้วดึงเข้ามา
สะกิดห่วง
สะกิดห่วงแล้วดึงเข้ามา
กิดห่วง
อันเนี้ยพอฝากอะได้10แต้มอันนี้ฝากได้10แต้มนะ
ปรับได้10 แต้มเลย
ลงใช่ฝากได้10แต้มตัวเนี้ย ฝากได้10แต้ม อันนี้ก็ตู้วาง
เป็นตู้
ที่นี่ตู้วัตถุท่าน้อยนิดนึงตู้ท่าอาจจะมีแค่ตู้หนึ่ง2แต้มเมื่อกี้ผมแอบถามเจ้าของร้านมาแล้ว2แต้ม
อันนี้ตู้ท่า
แล้วก็มีตู้ลากนะครับนี่
ตู้ขุด
ตู้ขุดเขาเล่นอยู่ นี่แล้วก็มีตู้โมเดลนะฮะอันนี้นี่
เฮ้ยจะมาแล้วเนี่ยมังกรอ่ะ มังกรมาแล้วตู้ฮิตตู้ฮิต
มีลูกค้าเล่นอยู่นี่ไม่มีตู้มังกรอันนี้นี่อันนี้เจ้าของร้าน V Catcher อันนี้ เราไปทำรีวิวร้านเขามาแล้วเขาแอบมาเล่น
แอบมาเล่นแอบมาเล่น
เขาแอบมาเล่นเขาแอบมาเล่น
แอบมาเล่น
นี่ตู้ที่น้องคนนี้เล่นอยู่นี่พี่ขอรีวิวนิดนึงนะ เขาเรียกตู้ยังชีพไหมพี่
ตัวอย่างชื่อ
คือในเนี้ยมันคีบขึ้นมาแล้วมันจะมี คือเปิดใบมามันจะมีตั้งแต่แบบ
ก็สุ่มรางวัล
สุ่มรางวัลอ่ะมันก็จะมีของกินของใช้อะไรอย่างเงี้ยสบู่ยาสีฟันขนมมีเงินด้วย
มีเงินเป็นเงิน
เอ้ยเป็นเงิน
สูงสุด
เป็นโบนัส เป็นโบนัส
เขาเสียบกล่อง
เอาเสียบกล่องมาแล้วนู่น
โอ้ยนี่
หู2กล่องแล้วนู่นน่ะ สุดจริงสุดจริง
ไม่ยาก
แน่แต่คือวันนี้
นี่ครับ
เราไม่ได้มาโมเดลวันนี้เราจะมานี่เมื่อกี้ผมเล็งไปแล้ว <laughs> อันนี้น่าจะง่ายแต่ร้านนี้โมเดลเยอะ ร้านนี้โมเดลเยอะ
เดี๋ยวเราถามเจ้าของร้านเลยก่อนดีกว่า ของแรกแต้มที่นี่มี
เดี๋ยวให้เจ้าของร้านแนะนำ
อยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มอยู่ในอัลบั้มในกลุ่มค่ะ
ในกลุ่มไลน์
กลุ่มไลน์แล้วก็ถ้าอยากจะแลกอะไรที่นอกจากในกลุ่มไลน์เนี่ยก็คือบอกได้หมด
เดี๋ยวผม เดี๋ยว บอกได้หมด
มีแบบเครื่องสำอาง
บอกได้หมด
ไม่
น้ำหอม โมเดลอะไรก็ได้ค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้า
ได้หมด ได้หมดได้หมด
บอกได้หมด
เดี๋ยวไลน์เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ไหม
ก็คืออยู่ในกลุ่มไลน์ แปะได้
แปะลิงก์ไว้ให้
เดี๋ยวแปะ QR code ให้ก็ได้
เดี๋ยวว่าตอนท้ายคลิปเราแปะลิงก์ไว้ให้ นี่ดีกว่า เหมือนเดิมนะครับ เราสโลแกนเรา ไปเล่นร้านไหนก็ต้อง300 บาท
ไม่ได้
นี่มาเลยเราเริ่มเลย ที่นี่ดีนะหมาแม็กลิขสิทธิ์ด้วย กระซิบกระซิบหมาแม็กลิขสิทธิ์
กระซิบอีกแล้ว
โหถ้าเหรียญแรกมาฮาเลยนะ
จะไปร้านแล้วหนูอยู่เดี๋ยวจะจัดให้
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ย
ไม่ได้ดิ้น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 
เด่นเด่นเด่นเราคีบไม่ได้เอง
แก้ว
อึ๊บที่นี่คนเยอะอยู่นะเอ้ย
เฮ้ยโอ้โหบินบิน
มาแล้วเย่
บินเลย
สองเหรียญสองเหรียญ
บิน บิน บินเลย
300นี่3ตัวนี่ถือว่านี่ประสบความสำเร็จแล้วนะประสบความสำเร็จแล้ว
นี่ตู้วางนะเนี่ยนี่หูเด้งเด้งนะ
เด้งเด้าเด้งเด้าไม่ขัดไม่ขัดไม่ขัด
ไม่ขาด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 เพราะว่าเมื่อกี้คอหลวมนิดนึง อ้าว
เอา มือมืดมือมืดมือมืดเมื่อกี้มีมือมืดมาไม่ต้องตกใจนะมือมืดมือมืดมือมืด
เฮ้ยเข้าขา
โอ้โห
โอ้โหเด้งมาอย่างนั้น
แต่มันกองรวมกันแล้วอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คือที่นี่เขามี
พนักงาน
พนักงานอยู่นะมีพนักงานอยู่
นี่ จัดให้หน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวเรียกเขาได้นะ
อ๋อมันเป็นตู้วาง
แต่คือนี่อธิบายนิดนึงถ้าน้องเขากลับไปแล้วเนี่ยคือต้องคนเองนะ
คีบเอง
กับอันนี้น้องอยู่ถึงกี่โมงอะครับ
จะเสียบ
10 โมงครับจนถึง3 ทุ่ม
10 โมงถึง3 ทุ่มนะครับ10 โมง10 โมงถึง3 ทุ่ม
10 โมงถึง3 ทุ่ม
เอ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วนู่น
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ทำไมอ่ะ เล่นอันนี้
มา
ให้7 เหรียญเลย
เรามาต่อที่หมาแม็ก
โอ้ยจะเล่นนี้หน่อย
มาอีกแล้
เรียบร้อย
ว
โอ้โห
เหมาเลยไหมพี่เอเหมาเลยไหม
ลมเสีย
เหมาไปเซเหมาไปเซ นี่เพิ่ง กี่ร้อยเอง
นี่ไม่ถึงร้อยเลย
ไม่ถึงร้อยเลยสองตัวแล้ว
ลองดูครับ
เอ้ยเลย ขา
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเรียบร้อยไหมเนี่ย มาอีกแล้วโอ้โห ตัวที่3เขาสนุกกับการคีบโมเดลนะครับเราสนุกกับการ ไอ้มือมืดนี่มันมาบ่อยเว้ย โอ้โห ลูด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  ลูดลูดลูด
หน้าหนึ่งหน้าหนึ่ง ขอเล่นหน้าหนึ่ง
มันแรงกว่าแรงเฮีย
เอ้ยกลับมาเป็นไง
เด้งไปไกลหน่อยนิดนึง
หน้าหนึ่งหลังสอง
เฮียจะเข้า
ก็บอก
อุ้ยขาไม่หมุนน่ะ
ก็บอกแล้วหน้าหนึ่งหลังสอง
ขาไม่หมุนน่ะ ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย
กล่องพลิกมา
ระวังหมดเลยนะ
อะไรของยูล่ะพวกยูนี่
หน้าหนึ่งหลังสอง
เอา
โอ้ยเวียขัดคางด้วย
ไม่แฮะเลยเนาะ
หลวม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 
โอ้โหนิดนึงนิดนึง
ไม่ได้อยู่กับตัวเอง
คาง
คือถ้ามันอยู่ช่วงประมาณเนี้ยถ้ามันอยู่ช่วงประมาณเนี้ยมันน่าจะบินอยู่นะ
ขัดคางมันละหลวมนิดนึง
แต่ถ้าเขาขาใต้ขามาเลย
นี่ขัด
โอ้ยหัวทิ่มหัวทิ่มไปนะ
เอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
ครับผมยังไม่ถึง200เลย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปตู้นั่นดิ
โอ้ยโอ้ย
นั่นดิ
โอ้ยเกิดอะไรขึ้น
นั่นดิ
เฮ้ยอันนี้อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
ดูดิ
โอ้โห
โอ้เอากี่กล่องครับเนี่ย
นี่เฮียเขาได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
สองนี่ไง
นี่3
นี่สี่
นี่อีก 4โอ้โห
ไม่ธรรมดานะ
นี่ครับ
160
เฮ้ยว่าไงไม่ใช่ 300 160 140
ร้อยอ๋อเล่น เหลือ 140
ได้เหลือ140
หยอดไปหยอดโยกไป
เอ้ยเราลุ้นนี่ดีกว่า
ดูดูดูหล่นกุ้งไว้หล่นกุ้งไว้
หล่นคู่ไหม
เรียบร้อย
โอ้ยได้ตัวหนึ่ง เขาเล่นโมเดลกันไปเราคิตตี้
ไม่ใช่หรอกคือโมเดลเขา ไม่ว่างนะเราก็เลยไม่ได้เล่นให้ลูกค้าเล่นนะครับผม
ไม่มีแล้ว
เอามาเลยนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เก็บอะไรนะ
เฮ้ย เฮ้ยผมว่าคุณต้องมาแล้วแหละใครดูนี่ตามมาได้เลยนะนี่น้องเขาเปลี่ยนให้ละ
นี่นะครับถ้าคีบได้ก็เปลี่ยนของใหม่ให้นะครับผม
3 ตัว นี่เรา
เดี๋ยวรีบเปลี่ยนตัวใหม่
ครับ
ทำไมมึงไม่ใส่ตะกร้าวะ
เฮ้ยโอ้โห นี่เราเล่นตัวนี้
เรามาเล่นตัวนี้ก็คือนะให้ลูกค้าเขาเล่นไป
อันนี้คืออธิบายนิดนึงคือพอเรามันขี้มามันจะถอยหลัง มันจะมีคนถามว่าทำไมเอ้ยทำไมไม่เดินหน้าเพราะถ้าเดินหน้ามันก็ได้เนี่ยมันจะแบบให้มันชนปุ๊บแล้วให้มันเด้งไอ้นี่ลงมาไงแต่เราเล่นให้ดูสัก
งั้น ทริคของมัน ก็คือให้มันกระเด้งหล่น
เราเล่นสัก 2-3 เหรียญ
ดูหนังย่างหนังย่าง
เนี่ยถ้ามันลงแบบมาแล้วพลาดอย่างเงี้ย
เรียงมา พลาดมาทำไง
พลาดมาก็
พลาดมาก็แล้วไป
แล้วไป
พลาดมาก็กดหัว
พี่เอผมว่ามันต้องแบบ เนี่ยพอมันปุ๊บ
เอ้ย
นี่แล้วก็งัดเท้างัดท้ายป่ะวะ
แทงเขาให้แทง
เขาบอกให้ กดหัว
ให้แทงลงไป
แทงอะไรวะเขาให้กดหัว
ให้แทงกล่องบนกล่องแทงบนกล่อง
เขาแทงจากข้างหลังมาเปล่า
แทงจากข้างหลัง
แทงเนี่ยแทงหัว
เข้าใจละ
กล่องแทงหัวกล่อง แต่รู้สึกว่ามันยังไม่ลึกไงยังไม่ลึกเอ้ย
นั่นแหละ
โอ้โห
โอ้ยวันนี้ฮอตจริงๆไม่นะนี่ก็คือเดี๋ยวน้องก็จะไปวางเนี่ยคือเราได้1
เอาจริง
คะแนนละ
อยากได้เนซึโกะ
เนซึโกะ
ไอ้นี่ตอนนี้กูติดดูอยู่ด้วย
สี่แต้ม4 ตัวเลยนะหมดเท่าไหร่มีงบ300พี่
อันนี้
บ้าบอ
คีบให้ดูว่าได้แล้ว
เดี๋ยวเราดูนี่อีกทีหนึ่งว่าเมื่อกี้เขาหลอกเราหรือเปล่า
หลอก
แปะไว้ก่อน1 แต้มนะครับ
1 แต้มครับ
เสื้อเขียวกำลังดีเลยนะ
เอ้ยไม่หลอกแล้ว
สองทีสองทีสองทีแขนหูแขนหูแขนหูแน่นอนแน่นอนแน่นอน
แขนหู
แต่มันต้องกดงับด้วยนะ
มันต้องกดงับด้วยไง
เหลืออีกตั้ง7 เหรียญ7 เหรียญเราเล่นหมาแม็กนะเมื่อกี้เราได้หมาแม็ก4คิตตี้2แล้วก็ได้นี่ตัวหนึ่ง300นะนี่คือ300นะ
ยังไม่หมดด้วย
ยังไม่หมดด้วย
300ยังไม่หมด
เฮียโคตรโหด
เร็วไปไหม
5 ตัวครับ
ขาอยู่
แหมช่วงรีวิวร้านหลังๆนี่ top form มากนะโคตร top form เลย
เฮ้ย
คุยเยอะ
นี่คุยเยอะไง
ไว้ตรงไหนดีวะ
ไว้ตรงหนูค่ะไว้ที่หนูก็ได้
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหแม่งติดตัวนู้น3 เหรียญสุดท้ายพี่นี่จะบอกว่าวันนี้เราคุ้มมาก
ได้ตัวนึงแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันไม่มี
โอเค
โอ้โห
ขาหมุนไม่ทันขาหมุนไม่ทัน
ต่อหมาย
หยอดนี่หยอดฟรีได้เลยนี่1 2
มันหักใช่ไหม
สบายสบายอยู่แล้ววันนี้เรา
มันไม่ใช่ตู้คนไง
ใช่หยอดไปเลยเงียบแล้วหน้า1 หลัง 2
สบายชิวๆเลยไหม
สบายชิวๆสบายชิว
อะไรแตกวะ
เปลี่ยนเนี่ย
อะไรแตกวะ บางอยู่
เฮ้ย
เฮียไม่เปิดดูก่อน
เหรียญสุดท้าย
เฮ้ยเฟิร์สยังไม่ให้10 เหรียญเลยนี่หว่า
เดี๋ยวค่ะ
จบครับผม
กดแชร์กด
ไม่ใช่ไม่ใช่แรก500 30 เหรียญ
วันนี้เราได้หมา ได้หมา5ได้หมา5นี่ผลงานเราวันนี้คิตตี้2แล้วเรามีฝากอันนี้อันนึงนี่พี่
กล่องหนึ่งแต้ม
วันนี้เรามีฝากอันนี้อันนึงวันนี้
แต้มเรียกเป็นแต้ม
หนึ่งแต้มนี่ก็คือเอาง่ายๆหนึ่งแต้มเขาก็มีของให้แลกอยู่แล้ว
ใช่เดี๋ยวเราฝากไว้ก่อนไงแล้วเดี๋ยววันหลังเราก็มาเล่นเดี๋ยวให้พี่เจ้าของร้านเขาฝากโปรโมชั่นหน่อย
ก็สวัสดีครับก็โปรโมชั่นของร้านเรานะครับก็จะมีตามนี้เลยครับก็คือแลก 2,000 นะครับ 2,000 รับ 40 เหรียญใช่รับ 4 ครั้งนะครับครั้งละ 10 เหรียญก็คือคุณลูกค้าต้องมา 4 ครั้งครับรับครั้งละ 10 เหรียญแล้วก็ 2 ก็คือแลก 1,000 นะครับรับ 20 เหรียญรับฟรีครั้งละ 5 เหรียญครับจำนวน 4 ครั้งแล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือแลก500ครับรับฟรี 10 เหรียญครับ
ก็คือไม่ได้ในทีเดียวสำหรับเหรียญฟรี
ใช่
ก็คือแลกทีเดียวแล้วก็ทยอยมารับเอา
ใช่ครับแต่ก็คือจะมาวันนี้เดือนหน้าปีหน้าปีไหนๆก็เหรียญก็ยังอยู่กับทางร้านเราครับมารับได้เรื่อยๆครับ
ก็คือมันมีแลกเหรียญที่พนักงานเท่านั้นนะครับผมนี่มันบอกแล้วจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงถึง 3 ทุ่มต้องแลกครั้งเดียวนะครับมีเงื่อนไขอยู่นะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับจำกัดท่านละ1 สิทธิ์นะสำหรับเหรียญฟรี โอเคอันนี้มีโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมอีก
ใช่ ก็มีโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ก็กด Like กด Share แฟนเพจของร้านโกแลนนะครับ ก็จะมีแจกแต้ม1แต้มสำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ในไลน์กลุ่มของเรา
แจก
ก็คือตรงแฟนเพจของร้านนะครับ ก็จะมี ลิงก์ของไลน์อยู่คุณลูกค้านะครับ สามารถเข้าไปแล้วก็ไปรับแต้มได้ครับ1แต้มฟรีเลย ใช่ครับ
ก็มี QR code ของร้าน
ของแรกเห็นเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าน่าจะอยู่ในไลน์นะในไลน์
ในกลุ่มไลน์
ในกลุ่มไลน์อ่ะของแรกอ่ะ
แรกนะครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้พี่เอแปะกลุ่มไลน์ไว้เดี๋ยวพี่เอขอ
กลุ่มไม่ใช่กลุ่มไม่ใช่กลุ่ม
กลุ่มไลน์ไว้
กลุ่ม
เดี๋ยวแนะนำนิดนึงว่าร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ตอนนี้ร้านเปิดนะครับ ถ้าผมอยู่ก็ 10 โมงถึง 3 ทุ่มแต่ว่าหลังจากเวลาเนี้ย
แต่ที่จริง 24ฮะแต่ที่จริง 24
ใช่จริงๆ 24 ชั่วโมง คุณลูกค้าสามารถเข้ามาแล้วก็ เปิดสับสวิตช์เล่นเองได้เลยครับผม
นี่มีลูกศรอยู่นะมี
นี่ครับ
ใช่ครับแล้วก็
หัวลูกศรอยู่นะ
เปิดแอร์ได้เลยนะ
กลับก็อย่าลืมปิดแอร์ด้วยนะคร
ปิดแอร์ด้วยนะ
จะกรุณาช่วยปิดด้วยนะครับปิดแอร์ปิดไฟเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับผมก็คือร้านเปิด24ชั่วโมงนั่นแหละ
ับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าจะมีพนักงานก็คือน้องก๊อฟใช่ไหมน้องก๊อฟอยู่ก็ตั้งแต่10 โมงถึง3 ทุ่ม
ใช่ครับ
แต่หลังจากนั้นก็คือคุณก็มาเล่นได้ปกติโดยเปิด
ใช่ครับ
แล้วก็ปิดนะครับผมไม่ได้เปิดแล้วก็ทิ้งไว้แล้วไปเลยไม่ใช่นะครับผม
เปลืองไฟนะครับ
ส่วนถ้าแบบเวลามันมีปัญหา
ก็
เวลามันมีปัญหาแบบว่าตุ๊กตาอย่างนั้นอย่างนี้คือสามารถติดต่อได้ทางในกลุ่มไลน์
ใน ใช่ครับ หรือไม่ก็โดยตรงที่แฟนเพจได้เลยครับ
โดยตรงที่แฟนเพจก็คือการถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
ใช่ครับ
หรืออะไรยังไงนะ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ถ้าวันนี้ก็ถือว่า เด็ดมากเด็ดมากเด็ดมากเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปว่าเราได้อะไรกันบ้างเอานะครับวันนี้เราก็ผมว่าประสบความสำเร็จนะนี่คือ300เมื่อกี้ นี่โคตรคุ้ม300คิตตี้2มาแม็กเท่าไหร่วะเนี่ยมาแม็ก5 มาแม็ก
ประมาณ 5 ปี2แล้วก็มีกล่องหมอกมีกล่อง
5 ใช่ มีกล่องเมื่อกี้เราฝากกล่องแต้มหนึ่ง ก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ก็ล่วงเลยเวลามานานแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะไปที่ไหนหรือว่าไปรีวิวร้านไหนเดี๋ยวช่วยติดตามรับชมด้วยนะครับวันนี้ก็ยังไงก็ฝากแก๊งค์อัพไว้ด้วยนะครับกด Like กด Share กดกระดิ่งไว้นะครับ
แล้วอยากให้เราไปร้านไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป
อย่าลืมนะครับ อยากให้ไปร้านไหนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะจะได้แบบเราจะได้ไปร้านนั้นนะโซนรังสิตไหมข้างหน้าโซนรังสิตนะ เดี๋ยวเม้นไว้เม้นไว้เม้นไว้ไปแล้วครับบ๊ายบายฝากช่องด้วยนะครับบ๊ายบายไปแล้วไปพี่กลับบ้านดีฝ่า
แล้ว แต่ได้ สวัสดีครับบ๊ายบาย